ชอบเหรอ
เอาที่เธอชอบที่เธอชอบกินอ่ะเขาจะให้เธอเลือกเนี้ยไปทำเมนูอะไรก็ได้ให้ยายกิน
โอ้โหยายจะกินได้ไหมคะ
<laughs>
มันกินได้ไหมคะ
อ้าว กินไปแล้ว
สิ่งที่เลือกมา
ที่ใด ดูของที่
เนี่ยมันไปกันไม่ได้เลยอ่ะอย่างที่เราใส่ปลากระป๋องแทนได้ปะ
จะรอดหรือจะล่วงนะครับผม
อืม
ร้อน
ร้อน
เย้โฮเธอ
หืม
ถ่ายคลิป จริง
ถ่ายอะไร
เธอบอกว่าเธออยากทำกับข้าว
อ่าฮะ
เขาก็เลยมีอะไรให้เธอทำ
จริงปะ
จริงเล่นๆ
แล้วเขาเป็นคนกำหนดเมนูได้ไหม
เอาเป็นว่าเธอลุกมาก่อน
ไปไหน
ครับ
ตลาดเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> คือเขาเตรียมไว้แล้ว
โอเค
แต่ยังไม่ได้เปิดรายการเลยอะ
อ้าว
เปิดรายการให้หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการของเรานะคะชื่อว่ารายการ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปค่ะใช่ปะ
เจ๊ไป ได้มาตามมา
อันนี้เหรอ
ตามมาเลย เร็วๆจริง
ไป
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารบรักทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาไม่ต้องเป็นทางการวันนี้เธอบอกว่าเธออยากทำอาหารเขาก็เลยจัดเมนูแบบเด็ดๆมาให้เลยคือในเรื่องที่โควิดมันก็จะแบบ
อ่าฮะ ในเนื่อง
ในเนื่อง
เนื่องใน
เนื่องในโอเค นั่นแหละก็คือตากับยายมาเที่ยวไงเขาอยากให้เธอโชว์ฝีมือแบบ ลูกสะใภ้อ่ะเข้าใจปะ <laughs> เฮ้ยตัดลงนะ <laughs> เอาเป็นว่าอยากให้เธอโชว์ฝีมือให้ตากับยายกิน1 วัน1เมนู
อ่าฮะ
คือเขาถามอะไรเธอก็ตอบแค่นั้นแหละ
อ่าฮะโอเคค่ะ
โอเคมาเริ่มเลย
หมายถึงว่าตอบนี่หรอของในนี้หรอ
ใช่
โอเค
เอาง่ายๆตามมาแหละเธอแค่ตอบว่าเธอชอบอะไรมากกว่า โอเคปะ แล้วเขาจะบอกว่าเมนู โอเคไหมมาพร้อม อย่างแรกเลยนะ
ค่ะ
ชอบอันไหน
ชอบเหรอ
อันที่เธอชอบที่เธอชอบกินอ่ะ
อันนี้มันก็แบบ กินได้อันนี้ก็
เอาที่เธอชอบ
แค่กินได้อะ
เอาที่เธอชอบ
อันนี้ละกัน
โอเคอันนี้นะ
ค่ะ
เอาไป วุ้นเส้นกับ เต้าหู้ชอบอันไหน
เต้าหู้
ชอบเต้าหู้ เอาที่เธอชอบนะ
อ่าฮะ
ที่เธอชอบเอาไปเส้นเก็บหมูสามชั้นเอ้ย เนื้อหมูกับหมูบด
หมูบด
ชอบหมูบด
เพราะว่า
เพราะว่า
อันเนี้ยต้องไปหั่นอีกแต่อันเนี้ยมันบดมาแล้ว
โอเคเอาไป <laughs> เอาขี้เกียจเอาง่ายๆลูกชิ้นกับไข่เค็ม
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นไป มะนาวกับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ก็พวกหอมกระเทียม
หอมกระเทียมมะนาวกับหอมกระเทียมชอบอันไหน
มันอยู่ที่เมนูอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ถามว่าชอบอันไหน
ชอบเหรอ
เออ
ชอบหมดเลยอ่ะอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบ
ชอบหมดเลย แล้วถ้าเลือกอย่างเดียวเอาไหน
อันนี้แล้วกัน
โอเคหอมกระเทียมออกไป สุดท้ายละสุดท้ายละสุดท้ายละมะเขือเทศกับแตงกวา ชอบอันไหน
อืม แตงกวาแล้วกัน
แตงกวาไป โอเคเป็นอันเรียบร้อยเสร็จสิ้นคลิปก็มีเท่านี้แหละแค่ถามเฉยว่าชอบอะไร
อ่ะฮะ
จะตัดลงเก็บไว้เผื่อคลิปหน้าให้ทำต่อ
แค่นี้เหรอ
เออ
จบแล้วเหรอ
ใช่คลิปวันนี้คลิปสั้นๆโอเคครับไงก็ชอบก็ฝากกดไลค์
เออ แล้วไม่ทำอาหารเนาะ
จริงเอาแค่นี้ก่อน
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
จริงเหรอ
ล้อเล่น จะบ้าเหรอ เซตตั้งนาน เขาจะให้เธอเลือกเนี้ยไปทำเมนูอะไรก็ได้ให้ยายกิน
โอ้โหยายจะกินได้ไหมคะ <laughs> ยายจะกินลงไหม
ไป
คนทำมันไม่เป็นไรหรอกแต่คนกินอ่ะ
พร้อม
สารคนกิน
ไหมเข้าครัวเลยนะ
โอเค
ชัวร์เปล่า
ชัวร์
มีเมนูที่คิดไว้ไหม มีเมนูที่คิดปะ
ก็มีแต่ว่าที่เธอให้เขาเลือกอ่ะมันไม่สามารถจะเลือกอะไรได้เลยอ่ะ
มันโควิดไงเธอก็ต้องเข้าใจเงินทองก็ไม่ค่อยจะมี
ไม่ใช่เอาที่มันแบบ มันจะไปกันได้ด้วยสิ
ไปลองดูพร้อมยังเครื่องปรุงไม่จำกัดใส่ได้ทุกอย่างเข้าครัวเลยนะ
โอเคค่ะ
โอเคไปวาร์ปวาร์ปกระโดด
ไป
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับในครัวอย่างเรียบร้อยนะครับผม อยากทำกับข้าวก็ทำให้เต็มที่
คือคิดออกนะว่าจะทำอะไรแต่คือ
ไหนดูเมนูที่ได้
สิ่งที่เลือกมา
ดูของที่
เนี่ยมันไปกันไม่ได้เลยอ่ะอยากจะทำต้มจืดแล้วซึ่งอันเนี้ยมันใส่ต้มจืดไม่ได้อ่ะเข้าใจปะ
ก็ต้องใส่เธอเลือกมาแล้วอ่ะ
แล้วก็ เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้จะมาเปลี่ยนได้ไงเธอเลือกมาแล้วทำไมโกหกตัวเองเนี่ย มา
ก็ได้มา
ทำที่เธออยากจะทำ
โอเค
ที่เธอคิดตอนนี้ขอถามหน่อยว่า
ที่เขาคิดว่ามันจะอร่อยใช่ไหม
เมนูที่เธอคิดคืออะไรตอนนี้
ผัด
ผัดเลยเหรอ
คล้ายๆกับผัดเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ยแบบผัดอ่ะ
โอเคมาลุย
อ่าฮะโอเคไปล้างผักก่อน
จัดเลย คนอยากทำกับข้าวครับผม
ไม่คิดจะเอาไปล้างกัน
คุณนุภัทรนีคิดว่าอาหารมื้อนี้จะเป็น มื้อที่
มื้อที่
พิสดารหรือว่าอร่อยครับ
อร่อยค่ะ
รับประกันด้วย
ประกันด้วยฝีมือ
โอเค แล้วยายกับตาชิมก็รู้แหละ
ฝีมือเชฟ
ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผม
รอดสิ
รอดใช่ปะเรามาทดสอบความรู้กัน อย่างสีเหลือง
Yellow
งอ มะม่วง
Mango
งอ ควาย
Buffalo
งอเสื้อใน
วาโก
งออย่างมีด
อีโต
งอ
แล้วอีโง่นี่มันอะไร
ไอโง่
เราแบบว้าวไง
โง่ อะไรอีกอะไรอีก
หัวละ
เอารถอะรถ
มีรถด้วยเหรอ รถอะไร
ฟีโน่
งอได้เยอะเดียว
ได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่ถ้าเมียมีชู้อ่ะ เดี๋ยวยิงด้วยลูกโม่ <laughs> งงเลยกู <laughs> ไปต่อครับผมปกตินี่ทำอาหารไหมครับผมคุณนพธรณี
ทำค่ะ
ทำบ่อยทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่
คืออยู่ห้องอยู่บ้านนี่คือทำอาหารตลอด
ตลอดเลยค่ะ
ตลอดเลยไม่คือแบบ
ก็จะดูใน
ทำให้กินตลอด
story จะเห็นตลอดเลย
อ๋อว่าทำตลอดเลยเดี๋ยวขึ้น
ใช่
story ไว้ให้ข้างหลัง
นั่นก็คือ ต้มมาม่าใส่ไข่
<sighs> ตั้งหน้าตั้งตาทำมาก
ไม่ได้คิดไว้เลยอ่ะเธอ
ไม่อันนี้คือพูดตรงๆมีที่ของที่อยู่ในตู้เย็นเท่านั้นเลยที่เขาเลือกมาคัดมาคือส่วนผสมในตู้เย็นเลย
ที่ยังไม่เสียใช่ไหม
แต่ว่า <laughs> ยังไม่เสีย
โอเค
แต่ว่าแบบพวกเครื่องปรุงอ่ะเธอจัดการเองเลยเต็มที่ไม่อั้น
ไม่อั้นเลยเหรอ
ไม่อั้น ตอนนี้คือจะเริ่มเข้าสู่พิธีการทำแบบจริงจังใช่ไหม
พิธีการทำ อะไรก็ไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าให้เธอคิดเลยเธอทำอะไรกิน มีแบบ
เขาอยากทำน้ำเงี้ยวอ่ะ
น้ำเงี้ยวใช่ไหม
ใช่
ถ้าคลิปนี้ทะลุ100 วิวจะให้ทำน้ำเงี้ยว เธอต้องตั้งใจ
เทียมเข้าไป
เย้ อ้าวแอบใส่อะไรหรือเปล่า
ใส่หมูลงไปเลยนะคะ
ใส่หมัว
หมูสับที่เราเลือกไง
เย้ถือว่าไม่ได้โกง
โอเคค่ะ ก็จะตามด้วยอันนี้ก็คือลูกชิ้นที่เราเลือกมา ลูกชิ้น คนให้มันสุกนะคะ เสร็จละอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เริ่มพอสุกแล้ว
ใส่จาน
ยังไม่ใช่หมายถึงว่า อันนี้เริ่มพอสุกแล้ว เราก็จะใส่อันนี้ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ กะหล่ำ กับ แตงกวา แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานก็คือ จะต้องใส่ ซอสมะเขือเทศ ในตู้เย็นมีไหม
เชฟ
ถ้าไม่มีเราใส่ปลากระป๋องแทนได้ปะ
<laughs> มันได้ที่ไหนล่ะ
ทำอะไรใส่ปลากระป๋อง
<laughs> ผัดเปรี้ยวหวานค่ะยาย ใช่ค่ะ ใส่ไปเลย ก็ดูสีมันว่าได้หรือยัง
เฮ้ย
นี่เป็นไง
เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องปะ
เอาเรื่อง
นั่นแหละ
ทำไมมันทำเก่งจัง
ก็คนศึกษามาเนาะ
อ๋อ
ศึกษามาแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะคะ
อ่ะเขามีตัวช่วยให้เธออย่างหนึ่งให้เธอเลือกได้
คือ
แต่เขากำหนดมาให้เรา
อ่าฮะ มีอะไรบ้าง
เอาให้เธอใส่ได้อย่างหนึ่ง อ่ะใส่นี่
เฮ้ย อันนี้น้ำมันมะพร้าวไม่ต้องใส่แต่อันเนี้ยกินก่อนกินข้าวเลยเนี่ยแต่ต้องกินเลยนะคะ
เอา กินเพื่อ
กินเพื่อสุขภาพของเรานะคะ
อ๋อไว้
แล้วก็เพื่อน้ำหนักด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่ช่วงนี้ใช่ไหมอยู่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็กินเยอะก็คือทานตัวเนี้ยก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะ
เจ็ด
3 เม็ดก่อนอาหารเช้าหรือว่าก่อนอาหารเย็นก็ได้นะคะ
เอาเรื่อง
ครึ่งชั่วโมงมันก็จะช่วยให้เราอิ่มได้นานขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วก็สุขภาพเราด้วยค่ะทุกคน
โอเค
ตัวนี้คือทานเป็นประจำเลยนะคะ
โอเคได้เขาจะลองไปกินดูแล้วกันไปผัดเปรี้ยวหวานต่อ
โอเค ใส่เต้าหู้ ต้องใส่เต้าหู้สุดท้ายนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเละ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็คิดว่านะ ถ้ามันอร่อยหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ชิมเลยเหรอจะเป็นไง
จะชิมอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอให้เต้าหู้สุกก่อนนิดนึง แปลกๆ อร่อยดี อร่อยแบบแปลกๆค่ะ โอเคอยู่นะ
ทำอะไร อืม ร้อน
ร้อน
ใส่ครบเปล่า
ครบไม่เธอก็ใส่ครบทุกอย่าง
เดี๋ยว
แต่ว่าหมายถึงว่า ไม่ได้ใส่หมดนะก็คือใส่ครบ
เหรอ เอาแล้วครบไหมเนี่ย
ครบค่ะ
ครบเหรอ
ครบ
ห้ามเลิกนะ
น้ำแห้งแล้วเนี่ย ว้าว หอมเหมือนกันนะเนี่ย นี่น่ากินไหม
เชดเอาเรื่องวะ
หอมอะไปชิมกัน
เรียบร้อยกับโต๊ะกินข้าวของเรา มา
เมนู สำเร็จไปแล้วนะคะ
สรุปคือเมนูอะไร
ที่เราเลือก
ถ้าทำหน้าหิวแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวมา
ผัดเปรี้ยวหวานอะ
ชิมกันได้
โอเค
มา คนนี่คืออะไรนะกรรมการ
คนทำก็ทำได้แต่ว่าคนกินจะกินได้ไหม
ให้กรรมการนี่คือเชฟใหญ่ของเราแต่ไม่ทำวันนี้วันนี้ปวดขา
ให้ตาด้วย
ไม่ตาไม่กล้ากินตาให้ยายลองก่อน
ให้เขาชิมสิ
เป็นไง เอาแบบความจริงสิไอ
ฝีมือโอเค
เป็นยังไงคะ
เอาความจริงเลย
ความจริง
มันกินได้ไหมคะ
อ้าวกินไปแล้ว
กินได้อยู่นะ
อยู่
เอารสชาติพอดีไม่จืดไม่เค็มเนี่ยใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ให้ยายล้างคอ สงสารยาย
ใครบอกเธอล่ะเอาน้ำพะโล้มาล้างคอเนี่ย
มาจะชิมครับคำแรกว่ายายจะโกหกหรือพูดจริง
อร่อยใช้ได้
ได้ไหม
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ได้เหรอ
ผ่าน
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็ผ่านไปด้วยดี ให้คะแนนเท่าไหร่
ให้8
โอ
เต็ม10
้
8พอเราให้มือหน้าก่อนค่อยว่ากัน
โอเค อันนี้คือวัตถุดิบที่เราไม่ได้คิดมาก่อนนะคะ แล้วก็เมนูที่เราไม่ได้คิดว่าจะทำยังไงบ้าง ครั้งหน้าเราจะทำน้ำเงี้ยวใช่ปะ
โอเค ทำเงียวก็ได้
โอเค
ใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเจยุทธให้ไปถึง1 ล้าน sub เร็วๆด้วยนะครับน้องๆ สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้ เนาะ ไปปิดกล้อง
ไปกินก่อน บ๊ายบาย